เวทีแกไม่ใช่กระจอกนะเว้ย อย่าเหยียบย่ำกันด้วยวิธีแบบนี้ จะเหยียบย่ำเท่าไหร่ผมไม่สนใจหรอกถ้าเป็นคนข้างนอกแต่ถ้าคิดจะมาอยู่ในนี้แล้วจะมาแอบเหยียบย่ำกันแบบนี้ไม่ได้นะครับ จะบอกไม่รู้ ถามคนที่เหลือ76รู้ใช่ไหมว่าเรามีปัญหาอะไรกับใครรู้ไหม มีเธอไม่รู้อยู่คนเดียว ภูเก็ตรู้ไหม อ่ะรู้ รู้ไหมอ่ะรู้ ทำไมนี่ไม่รู้อยู่คนเดียวอ่ะใส่มา3 ชุด ให้เขากลับไป repost คือไม่อยากสนใจใช้คำว่ารังเกียจ รังเกียจแม่งก็ยังไม่เข้าใจอีกกูอยากจะแทรกแผ่นดินหนีแล้ววันวันหนึ่งอ่ะ คือเข้าใจว่าไม่ชอบ ไม่ชอบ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 ด้วยประการทั้งปวงไม่ชอบเลย
บอสบอกว่าไม่ต้องปิดให้ไลฟ์ค่ะ
ถ้าเธอจะชอบกันก็ไม่ได้ว่าเป็นสิทธิส่วนตัว แต่อย่าทำแบบนี้ ฮะ ไม่ตรงนี้แหละดังดี ผมเป็นคนเบื่อครับพูดตรงๆจะทำอะไรก็ทำเหมือนกันไปหมด นะจะทำ77 จังหวัดก็ทำหนึ่งแล้วก็ยังทำ77อีกอันหนึ่งอีกแล้วก็พีดีผมก็ถูกกวนตลอด นะครับแล้วก็มันมีความวุ่นวายที่มันคล้ายกันหมด นะครับแล้วก็เชิญกรรมการไปด่าผม นะฮะ ก็แม่คุณนั่นแหละนะฮะ ก็ไปนั่งอยู่ข้างหน้าลูกสาวก็เป็นพิธีกร <laughs> เดี๋ยวทัวร์ลงเยอะเดี๋ยวนี้ก็จอดรถทัวร์ไม่พออะไรอ่ะ มันคือเบื่อเข้าใจไหมคุยกับผมก็หงายโทรศัพท์ให้คน record แล้วโพสต์คือเบื่อเข้าใจไหมแล้ววันนี้จะมาพูดโลกสวยว่า อย่าไปพูดเลยเราไม่ได้ทำอะไรไม่ยังทำอยู่ไม่เลิก กรุณาไปดู บอกแล้วไงคำพูดเชื่อไม่ได้นอกจากการกระทำ บอกว่าไม่อยากยุ่งโอ้โหสงกรานต์โพสต์ว่าอะไร ใช่ นั่นแหละแล้วใคร repost ใคร repost ใคร repost พูดสิ ใคร repost คนหนึ่งที่กำลังจะประกวดชื่ออะไรใคร repost พูดมาสิพูดมานักข่าวกลัวอะไรล่ะเราเป็นสื่อ ฮะ ฮะ ไม่ใช่ ใคร repost นะฮะ
วีนาค่ะ
โอเคคือผมรู้นะผมเป็นเด็กที่มีการศึกษาบ้างผมรู้ว่าหมายถึงอะไร คือการกระทำอะไรแบบนี้มันก็ไม่น่ารัก แล้วรุ่งขึ้นเช้าแม่ ตัวแม่มาบอกว่าเราไม่อยากยุ่งอย่าไปให้เขาอย่าไปเกี่ยวเราไม่เคยไปอะไรเลย เหรอ
อะไรนะคะ
มีคนบอกว่ามีข่าวว่ามีนางงามสองคนปมยังไม่ได้รับเงินรางวัลอุ๊ยอันนี้ยังไม่ทราบเลยนะคะยังไม่ทราบเนาะอ่ะเป็นว่าอย่างแรกเลยทุกคนอยากถามคำถามอะไรทุกคนถามเข้ามาด่วนตอนนี้คำถามแรกเลยนะคะแม่ MUT 77 จังหวัดนี่จริงไหมคะ
ก็จริงนะคะเพราะว่าอย่างเราก็เคยเกริ่นไปแล้วอันนี้ก็ไม่ใช่ความลับอะไรเราก็เกริ่นไปแล้วว่ามันจะมีการจัด77จังหวัดแต่ว่ามันจะมีรูปแบบที่มันแตกต่างกันไปจากนางสาวไทยอย่างสิ้นเชิงซึ่งก็คอยดูนะคะว่ารูปแบบที่แตกต่างไปนั้นมันจะเป็นอย่างไรเช่นไรค่ะตอนนี้เราก็มีการประชุมกันที่จะวางทีมวางฟอร์มแต่ว่าก็ต้องมีความสนุกแน่นอนสิ่งดีของการจัดจังหวัดเนี่ยมันทำให้เด็กๆเนี่ยพูดง่ายๆเราก๊อปปี้ค่ะ
ค่ะ กับทุกคนค่ะแม่ปุ้ยก๊อปปี้และไอ้ถ่ายว่าก๊อปปี้อะไร
ก๊อปปี้ ก็ตามบริบทที่ทาง MU ใหญ่เขาวางไว้นะคะตอนที่
ค่ะ
town hall กันกับ เขาเรียกอะไรอะ director ทุกประเทศเลยเขาก็บอกว่าทางหนึ่งก็อยากจะให้
ค่ะ
ทุกประเทศเนี่ยถ้าเป็นไปได้อันนี้เขาใช้คำว่าถ้าเป็นไปได้นะคะให้จัดแบบว่า
ค่ะ แพลตฟอร์มเดียวกันกับมิส
แพลตฟอร์มเดียวกันนะคะกับอะไรคะ
Miss USA
SA
นั่นเองค่ะ
เพราะว่าอย่างนี้ค่ะอยากให้จัดประเทศไหนมีเมืองมีรัฐ อะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าจัดได้มันก็เป็นดีหรือแม้กระทั่งของเรานะคะจัดเป็นจังหวัดได้ก็จัดดีซึ่งบางทีมันก็มีหลายประเทศเนี่ยที่จัดแล้ว
ค่ะ ค่ะ ซึ่งตอนนี้เท่าที่อุ๊บได้สืบมาอย่างอินโดนีเซียค่ะแม่เขาก็จะมีโอกาสมากๆในการจะจัดแต่ละรัฐเกิดขึ้นในแต่ละเขตเกิดขึ้นนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
และถ้ามีคนถามบอกว่าจะต้องจัดการประกวดทุกจังหวัดหรือจะมีการแต่งตั้งได้ไหมคะแม่ปุ้ยตอบหน่อย
ค่ะ ก็เอาอย่างนี้นะคะถ้าเป็นหัวเมืองใหญ่เนี่ยยังไงเราก็คงจะต้องขอร้องให้จัดเพราะว่ามันเป็นจังหวัดใหญ่แล้วก็เป็นเรื่องที่จะต้อง จัดหน่อยนะคะให้เกียรติกับนางงามแล้วก็คิดว่าอย่างอื่นเนี่ยก็แน่นอนเนื่องจากว่าเป็นปีแรกเราก็บอกแล้วว่าจะแต่งตั้งก็ได้นะคะเพราะว่ามันเพิ่งเป็นปีแรกด้วยเงื่อนของระยะเวลาก็ต้องมีการทดลองเรียนรู้ไปก่อนแต่ยังไงก็ตามไม่ต้องกังวลนะคะการจัด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกอะไรนะ การจัดเนี่ยถ้าสมมุติว่าหลาย ๆ จังหวัดอยากจัดเพราะเขาก็มีความพร้อมละ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าจังหวัดไหนยังไม่มีความพร้อมในการจัดก็แต่งตั้งได้เพราะเขาก็มีตัวเด็ดประจำจังหวัดของเขาแต่อย่างไรก็ตามทุกจังหวัดไม่ว่าจะจัดหรือไม่จัดเมื่อส่งมาที่เวทีใหญ่แล้วเราก็จะมีการออดิชั่นด้วยเหมือนเดิมื
ก็จะไปใช่แล้ว อ ม
รอบ keyword ก็ยังมีเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
มันจะเข้มข้นขึ้นเพราะว่าแต่ละจังหวัดก็ต้องมาสู้กันมาเรียกว่ามา แข่งไหวพริบปฏิภาณกันเองนะคะ
ค่ะ หนูชอบคำถามนี้มากเลยเขาบอกว่าเขาชอบเสน่ห์ของ MUT ก็คือรอบออดิชั่น
ใช่มีแน่นอนค่ะเพราะว่าถึงจะเป็นยังไงกลิ่นอายของ
ซึ่ง
MUT ก็ต้องมีการออดิชั่นมีรอบ keyword ส่วนจะไปคัดออกตอนไหนเนี่ยเดี๋ยวรอดีกว่านะคะรอวันแถลงข่าวเราจะเล่าให้ฟังว่าจะต้องเป็นอย่างไรและจะมีอีเวนต์พิเศษขึ้นมาอะไรยังไงบ้างค่ะ
เห็นไหมคะแม่เขาบอกประเทศลาวประกาศแล้วนะคะแต่แขวง18แขวงครับแม่ปุ้ย
เห็นไหมเขาก็
เนี่ยเห็นไหมคือ
ส่วนใหญ่เขาก็จะจัดกันนะคะเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
ทางกองแม่เขาก็บอกแล้วว่าการจัดเป็นจังหวัดเนี่ยมันดีมากเพราะว่าการที่เขามี City Director เนี่ยมันดีต่อตัวนางงามด้วยเพราะว่านางงามก็จะได้อุ่นใจว่ามีคนดูแลมีคนจัดการนู่นนี่นั่น
ค่ะ แม่ปุ้ยคะอีกคำถามหนึ่งย้ำอันนี้อุ๊บถามให้เลยนะคะเคลียร์เลยมีคนถามมาเยอะมากว่า นางงามที่แต่งงานหรือหย่าร้างกับสามีมาแต่อยู่ในเกณฑ์อายุที่ประกวดได้ตามกองกำหนดกอง
ค่ะ
Miss Universe Thailand โดย TPN
ค่ะ
มีกติกาเช่นเดียวกับ Miss Universe ไหมคะ
มันก็ต้องเช่นเดียวกันกับกองแม่เขาระบุไว้นะคะอย่างถ้าบางประเทศเขาก็มี คนที่เป็นทรานมาลงเพราะกฎหมายเขายอมรับแล้วให้เป็นผู้หญิงนะคะก็มาลงได้แต่ประเทศไทยกฎหมายยังไม่ได้รองรับตรงนี้แต่ว่าผู้ที่แต่งงานแล้วสมรสแล้วหรือผู้ที่หย่าร้าง
ค่ะ
ก็สามารถลงมาได้ทั้งนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆจังหวัดเนี่ยเขาก็มีเรียกว่าสาวแซ่บ
ค่ะ อืม
เก่ง empower ที่จะมาลง
ค่ะ
นึกออกไหมคะเขาก็สามารถมาได้ค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top DARA ด้วยนะคะ